โดยกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ใจ
ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับที่คลองบางนางแท่นอำเภอสามพราน
ไม่
จังหวัดนครปฐม อนุสรณ์สถานลำดับที่สอง สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชเมธี รองเจ้าคณะภาค แปด ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยนายบุญสมประเสริฐมัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรงขนอง กล่าวต้อนรับคณะพุทธบุตรธรรมยาตรา
วิทยารามวรวิหาร และพาน
ส่วนคุณสิริลักษณ์พันทอง
ประธานพิธี ในนามการจัดงานในครั้งนี้
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหอมเกร็ด
เกิดจากความร่วมแรงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า
ในนามผู้แทนคณะกรรมการจัดงาน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ต่อท่านประธาน
จะเดินทางไปยังช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็ง
นอกจากนี้นะครับยังได้รับเกียรติจากอัธชนทรัพย์ทวี
และผู้มีเกียรติ ตลอดจนสาธุชนที่เคารพ
นายอำเภอสามพรานเป็นประธานฝ่ายฆราวาส
ในโครงการ
กล่าวเปิดพิธีจุดประทีปโคมธรรม
ธรรมยาตรา
ถวายเป็นพุทธบูชา
นั่นคือว่า
และบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร
มีหลวงพ่อ กตัญ
ท่ามกลางบรรยากาศของพุทธศาสนิกชนลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร
จากญาติโยม ถามหลวงพี่ถาม
ที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ
หลวงพี่วุฒิ
มาพร้อมใจกันร่วมงานจนเต็มพื้นที่
เช็ดตัวเขาเรียกอะไรนะพี่
ในโอกาสนี้นะครับพระเดชพระคุณพระราชเมธีท่านประธานสงฆ์
อีเอ็มอะไรเรียกอีเอ็ม อาตมาเคยใช้พุทธนาครับ
ได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า
เพราะฉะนั้นพระท่านใช้อย่างเงี้ยพระอ่านแต่ให้ผ้านะ
พร้อมทั้งกล่าวถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร
ผ้าแต่ไม่ ในลำดับ
ได้ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิต
อาราธนา
ณคลองบางนางแท่น
บุญญานันโท
อีกทั้งยังได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับพุทธศาสนิกชนที่พร้อมใจกันมาร่วมระลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วยความศรัทธา
ให้ใจ พระภิกษุสงฆ์
ด้วยความยกย่องเชิดชูมหาปูชนียาจารย์อย่างสูงสุด
วิชา
โดยมีคณะพระธรรมยาตราจำนวน
ผู้มี
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้ารูปมาเป็นเนื้อนาบุญ
ให้เราตั้งจิต นี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่
พร้อมกับกล่าวชื่นชมผู้ใหญ่ใจดี
จัด
ข้าราชการในพื้นที่
ไม่ดี ทุกโศกโรคภัยลาหา
ที่ให้ความอนุเคราะห์ ในการดำเนินการจัดงานในวันนั้นให้เป็นไปอย่างราบรื่น
กาย ที่มีปัญญาเกิด เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
จากนั้นพระครูสมุธานินปุญญานันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้นำกล่าวคำถวายประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
ประกาศ
และบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร
รุ่งโรจน์สว่าง
พร้อมทั้งนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์และผู้แทนคณะสงฆ์จะได้จุดประทีปโคมเอกเป็นปฐมฤกษ์พร้อมด้วยผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพ ในค่ำคืนอันแสนพิสุทธิ์ในวันนั้นครับคุณผู้ชมคณะพระธรรมยาตรา พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารได้ร่วมกันจุดประทีปโคมธรรมถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร โดยได้จุดต่อแสงแห่งธรรม น้อมนำความสว่างไสวเชื่อมใจผู้มีบุญทุกท่าน แผ่ขยายกระแสทานอันบริสุทธิ์แห่งใจ เชื่อมต่อถึงกันมายังประทีปแห่งธรรม เพื่อน้อมระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร
จุด ที่ท่านลุยทางตอนอายุ
ในครั้งที่ยังเป็นพ่อค้าข้าววัยอายุ สิบเก้าปี
แทนตัวเราหาควร
โดยท่านได้ล่องเรือเปล่านะครับหลังจากทำการค้าข้าวเสร็จแล้ว เข้าไปสู่คลองลัดบางนางแท่น ได้บังเกิดเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่นำท่านไปสู่การตั้งสัจจวาจาว่าจะบวชตลอดชีวิต ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่นำพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารก้าวเข้าสู่เส้นทางธรรม ในช่วงนี้ครับเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันสั่งสมบุญญกริยาในครั้งนี้ ความปลื้มปีติใจจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
ถามว่าทำไมถึงยอมเสียสละเวลามา เพราะมาแล้ว ทำแล้วปลื้มใจปลื้มใจตรงไหนคือ พอปลื้มใจที่ว่าเราทำแล้วบุญส่งผลนะคะมาทุกปีที่จัดเลย บุญส่งผลยังไงคือจริงๆอ่ะงานไม่ต้องทำเยอะเลยค่ะ มาเอาบุญอ่ะแล้วงานมาเอง ลูกค้าก็แนะนำมาเอง และที่สำคัญเพื่อนก็ถามว่าทำไมไม่แก่เลย ก็เราอยู่ในบุญตลอด เราก็จะพยายามไปทุกที่ ทุกสถานที่วัดจัดหมดเลย และที่สำคัญที่ปลื้มอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเห็นชาวบ้านดีใจ แล้วก็พอใจ พอใจตรงที่ว่ามีชาววัดพระธรรมกายมาทำบุญเยอะ แล้วทำให้เศรษฐกิจแถวนี้ฟื้นฟูดี ลดปลื้มใจสำหรับตัวเอง เพื่อนกัลยาณมิตรของเราทำให้รู้ว่าพระพุทธศาสนาของเรายังคงอยู่ และสถานที่นี้เป็นที่สำคัญคือเป็นที่หลวงปู่ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะบวชตลอดชีวิต เราจึงมาที่นี่เพื่อตั้งสัจจะอธิษฐานเหมือนกันค่ะ มาแล้วรู้สึกปลื้มใจไงเหรอคะคำว่าปลื้มใจเนี่ยพอเห็นแล้วมันจะอิ่มเอ่อมองแล้วสบายตา ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดงาน ทึ่ง รู้สึก ปลื้มแบบ ปลื้มมันบอกไม่ถูกนะคะ รู้แต่ว่ามีความสุขภายในอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มีความศรัทธาคือหลวงปู่บอกว่าไม่ต้องทำอะไร นิ่ง หยุดคือความสำเร็จ มันซึ่งแปลกมาก แล้วเวลาคิดอะไรไม่ออกให้นั่งสัมมาอรหัง แต่สิ่งหนึ่งที่คือคือเราต้องอยู่ในศีลห้าง่าย ๆ เองค่ะ แล้วเราเชื่อในเรื่องสัมมาอรหังตรงนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราทำประจำก็คือว่าหยุดเลยค่ะ คิดอะไรไม่ออกให้หยุดนั่งหลับตา ตรงนี้ค่ะคือชอบใจในคำสั่งสอนของหลวงปู่ตรงนี้ค่ะ ดีมากเลยค่ะ กิจกรรมนี้อยากจะให้จัดทุกปีเลย เพราะว่าถามว่ามันจะทำให้ฟื้นฟูพุทธศาสนาได้ยังไง คืออย่างน้อยอ่ะเราก็รู้ว่าชาวพุทธที่มารวมกันเนี่ยคือเกิดจากความศรัทธานะคะ เพราะไม่ศรัทธาไม่มา เพราะว่าทุกคนต้องเสียสละเวลามาทำให้รู้ว่าคนที่ยังรักพุทธศาสนาเยอะมารวมตัวกันเยอะ วันนี้รู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีในประชากรหนึ่งในเจ็ดพันล้านค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาจุดโคมประทีปบูชาหลวงปู่ค่ะ ซึ่งหาได้ยากมาก แต่ละครั้งคือหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว รอคอยนานมากเลยค่ะตั้งแต่โควิดมาไม่ได้มาเลยเราเฝ้ารอมากเราเต็มที่ แล้วตอนแรกคิดว่าวันนี้เป็นวันธรรมดานะคิดว่าคนจะไม่เยอะ แต่ผิดคาดคนเยอะมากเลย ตั้งแต่ออกจากบ้านตั้งแต่สิบโมงแต่พามาแล้วเห็นคนเต็มพื้นที่ภูมิใจมากละแล้วที่สำคัญคือชอบชอบในการจัดระบบการจราจรจัดเป็นระเบียบดีขึ้นดีขึ้นทุก ๆ ปีเลยค่ะ
วันนี้รู้สึกมีความอิ่มเอิบเบิกบานใจมากค่ะ ที่ได้มาร่วมโครงการธรรมยาตราอีกครั้งหนึ่ง ทุกครั้งที่มากลับไปก็มีแต่ความปลื้มค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกเป็นหลานเป็นสายเลือดของหลวงปู่สดค่ะ
ในวันนี้จะแล้วเสร็จในเ
และมาทีไรก็มีความรู้สึกสบายใจ เบาใจ ชีวิตดีขึ้นอย่างสบายๆเลยค่ะ ที่ที่คลองบางนางแท่นนี่นะคะ เป็นสถานที่หลวงปู่แล่นเรือมา แล้วก็ทำให้เกิดเรารู้สึกมีพลังใจในการดำเนินชีวิตมากเลยค่ะ เพราะว่าหลวงปู่ต้องต่อสู้กับ โจรชุกชุมในยามที่ทำมาค้าขาย ยุคสมัยนั้นนะคะ ปัจจุบันนี้นะ แบบว่าทำให้เราได้อ่านประวัติย้อนประวัติของหลวงปู่แล้ว เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการดำเนินชีวิตมากเลยค่ะ อยากเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมงานโครงการธรรมยาตราณสถานที่แห่งนี้นะคะ ท่านจะได้รู้สึกมีกำลังใจพลังใจในการต่อสู้ดำเนินชีวิตค่ะ คิดว่าตัวเองโชคดีที่สุดเลยค่ะ ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกหลานพระเดชพระคุณปู่ที่เคารพทุกท่านครับ
ชาตินี้เกิดมาชาตินี้ถือว่าคุ้มที่สุดแล้วที่ได้รู้จักวิชาธรรมกายค่ะ
สร้างบุญกับหลวงปู่ ทำน้อยได้มากเลยครับ
ไม่ว่าจะเกิดกี่ภพกี่ชาติก็ขอเป็นธรรมกายทุกภพทุกชาติไปเลยค่ะ
ฟังให้ดีนะ สถานของวัดบางนางแท่นแห่งนี้
ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมในโครงการธรรมยาตราของหลวงปู่ทุกๆปีเลยนะคะถ้าไม่มีหลวงปู่เราก็ไม่มีวันนี้เราไม่มีความสบายกายสบายใจยิ่งยิ่งขึ้น
ให้มีพระเดชพระปู่ ที่ศูนย์กลางกายตลอดเวลา ตลอดต่อเนื่องทุกนาทีเลยครับ ดังนั้นนะครับช่วงนี้ย้ำกันอีกครั้งอีกครานะครับ
ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่งของพวกเราอยู่
ขอให้ทุกๆท่านมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ
บนผ้ากระสอบสีขาวๆนะครับ
เพื่อเป็นการ
พื้นที่อื่นไม่ใช่นะครับยกเว้น
แทนคุณ มหาปูชนียาจารย์ของเราค่ะ
พื้นที่ที่น้องบีพีแจ้ง